สวัสดีค่ะพบกับตาลอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตาลจะมารีวิวเครื่องชั่งน้ำหนักเพื่อสุขภาพนะคะ Xiaomi Body Composition Scale สอง ค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ต้องการลดน้ำหนักแล้วก็ต้องการมีการวัดผลที่แม่นยำนะคะ ตัวนี้นะคะตาลเพิ่งได้มาจาก Shopee นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น Temper Glass นะคะ แล้วก็วัสดุตัว body ของมันก็คือพลาสติก เอ บี เอส นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ถ่านนะคะ ซึ่งใช้ถ่าน สาม เอ นะคะ สี่ก้อน อยู่ได้ประมาณ สิบสอง เดือนนะคะ ตรงนี้นะคะมันเป็นเซ็นเซอร์สำหรับชั่งน้ำหนักนะคะ สี่ข้าง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราวางนะคะ เราต้องวางที่พื้นที่ราบนะคะ ตรง สี่ จุดนี้นะคะ มันคือเซ็นเซอร์ เป็นแถบแม่เหล็กนะคะสำหรับที่เวลาเราเวลาเราชั่งนะคะ เราต้องเอาเท้าเนี่ยให้เราสัมผัสแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวเซ็นเซอร์นี้นะคะ มันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อนๆนะคะ เข้าไปสู่ร่างกายของเรานะคะ เวลากระแสไฟฟ้ามันวิ่งเข้าไปที่ร่างกายของเราเนี่ย เวลาที่มันเจอไขมันนะคะ มันจะเหมือนเจอฉนวนนะคะ ไฟฟ้าเนี่ยมันจะชะลอตัว แต่ถ้าเจอกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็เจอพวกน้ำในร่างกายของเรานะคะ ไฟฟ้ามันก็จะวิ่งปกติ มันก็เลยทำให้มีการประมวลผลว่าเออเรามีไขมันเท่าไหร่นะคะ มีมวลกล้ามเนื้อเท่าไหร่ มีจำนวนน้ำในร่างกายเท่าไหร่นั่นเองนะคะ อันนี้มันก็จะเหมือนกับที่ในฟิตเนสนะคะ ที่ที่มันจะเป็นเหมือนจับเงี้ยค่ะ แล้วก็วัด อันนั้นก็เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ก็คือมันเป็นทั้งเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็วัดสะดวกมากในการวัดผลร่างกายของเราจากที่บ้านนั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ แต่ลดน้ำหนักไม่ได้สักทีนะคะ ตาลคิดว่าเจ้าเครื่องนี้มันช่วยได้มากเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะหนึ่งนะคะ ก็คือทำให้เรามีเป้าหมายในการลดน้ำหนักได้อย่างมั่นคงนะคะ เป้าหมายนี่เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เป็นสิ่งที่จะปักหมุดไปถึงความสำเร็จของเราได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีตัวช่วยที่ดีนะคะสองนะคะตัวช่วยที่ดีก็คือเป็นตัวช่วยที่วัดผลได้อย่างแม่นยำ เจ้าเครื่องนี้นะคะ สามารถวัดผลในร่างกายของเรานะคะ ได้ถึง สิบ อย่างเลยนะคะ เดี๋ยวตาลจะพาไปดูนะคะว่ามันวัดผลได้ขนาดไหนนะคะสาม เหมือนเรามีผู้ช่วยนะคะ เหมือนเรามีเทรนเนอร์ มีผู้ช่วย มีนักโภชนาการนะคะ มาแนะนำให้เราว่าตอนนี้นะคะ ร่างกายเรากินไขมันพอไหม กินโปรตีนพอไหม หรือไขมันเกินไหม หรือแบบเราควรต้องปรับอะไรในมื้ออาหารของเรานะคะ แค่สามอย่างนะคะ ก็คิดว่าน่าจะสามารถทำให้เราลดน้ำหนักได้สำเร็จแน่นอนค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวตาลจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อกับแอปก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราต้องโหลดแอปที่ชื่อว่า Mi Fit มาก่อนนะคะ หลังจากเราโหลดแอป Mi Fit มาแล้วนะคะ เราก็ป้อนที่อยู่อีเมลนะคะ แล้วก็ รหัสผ่านของเรานะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ยังไม่เคยสมัครนะคะ เราก็มาสร้างบัญชีผู้ใช้นะคะ เลือกประเทศไทยนะคะ แนะนำ แล้วเราก็ป้อนที่อยู่อีเมล แล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเรานะคะ แล้วก็เราก็อย่าลืมนะคะ ที่จะติ๊ก ข้างหน้านะคะ ให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงทะเบียนค่ะ อันนี้ตาลทำไปแล้วนะคะ เคตาลก็ได้ลงชื่อเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อแอปผ่านบลูทูธนะคะเพื่อนๆ เวลาเราจะชั่งน้ำหนักนะคะ เราก็เปิดแอปไว้ก็ได้หรือไม่เปิดก็ได้นะคะ ถ้าเราเปิดนะคะ เราก็จะเห็นแบบน้ำหนักเรา แล้วก็พวกค่าต่างๆขึ้นแบบเรียลไทม์ทันทีเลยนะคะ ก็แนะนำนะคะในคู่มือเขาบอกว่า เวลาจะชั่งน้ำหนักนะคะ ให้เราใส่เสื้อผ้าที่เบาๆนะคะ แต่ว่าวันนี้ตาลก็ใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างหนักนะคะ น้ำหนักอาจจะเกินมานิดหน่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวตาลจะชั่งน้ำหนักแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเลขน้ำหนักของเรา แต่ถ้าเรายืนไปสักพักนะคะ ให้ขีดเนี่ยมันเต็มนะคะ มันจะมีขีดประมาณหกขีดเนี่ย อันนี้แหละมันจะเป็นการที่เครื่องนะคะ มันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้ามาวัดพวกค่าต่างๆในร่างกายของเรานะคะ ค่ะ เราก็มาดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะมันก็แสดงผลออกมาแล้วนะคะ ว่าน้ำหนักตาลนะคะ ห้าสิบสี่กิโลนะคะ แล้วก็คะแนนร่างกาย แปดสิบสอง เลยนะคะ แปดสิบสอง นี่ถือว่าดีนะ ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ แต่โปรตีนนะคะ ตาลยังทานโปรตีนไม่พอนะคะ โปรตีนนะคะ โปรตีนไม่พอแสดงว่าตาลจะต้องเพิ่มโปรตีนอีกนะคะ ก็คือเกือบเกือบจะพอแล้วนะ แต่ว่าก็ยังไม่พอนะอ่าทีนี้มาดูไขมันนะคะ ไขมันในร่างกาย สามสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังปกติอยู่นะคะ แต่ว่าอีกนิดเดียวนะคะ ก็จะเริ่มสูงแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ก็คือจะกลายเป็นไขมันที่สูงแล้วนะคะ กล้ามเนื้อนะคะ กล้ามเนื้อ สามสิบสามจุดหก นะคะ ก็ถือว่าโอเค เพราะว่าช่วงเร็วๆนี้ตาลเล่นเวทออกกำลังกายนะคะ weight training นะ มันก็ขึ้นมาหน่อยนึงนะ แล้วก็ บี เอ็ม ไอ นะคะ ยี่สิบสอง จัดว่าปกติ น้ำนะคะ น้ำในร่างกาย สี่สิบหกจุดเก้า ปกติค่ะ อัตราการเผาผลาญนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แคล บรรลุเป้าหมายนะ ไขมันในอวัยวะภายในนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในช่องท้องพวกตับอะไรอย่างนี้นะ พวกไขมันเกาะตับอะไรเป็นต้นนะคะ ไม่มีนะคะ คือปกตินะคะ แล้วก็มวลกระดูกนะคะ ความแข็งแรงของมวลกระดูกปกติ อายุร่างกายอายุ สามสิบเก้า นะคะ ก็คือเลยวัยไปนิดนึงนะคะ เลยวัยไปนิดนึงนะคะ ส่วนน้ำหนักที่เหมาะสมนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้เป็นปกตินะคะ ยังอยู่ตรงสีเขียวอยู่ ส่วนน้ำหนักนะคะ น้ำหนักก็ยังปกตินะคะ แต่ว่าน้ำหนักที่เหมาะสมเนี่ยคือ ห้าสิบ นะคะ เพราะว่าอ่าอันนี้ตาลหนักเท่าไหร่ หนัก ห้าสิบสี่ นะ เออ แสดงว่าตาลเนี่ยจะต้องเอาลงอีกนะ สี่โล อันนี้ก็จะเป็นกราฟที่เราเคยชั่งมานะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นกราฟว่าให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างกายเรานะคะ อันนี้ในส่วนของตาลก็จบแล้วนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเพิ่ม user นะคะ เราก็มากดที่บวกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดเพิ่มสมาชิกนะคะ แล้วเราก็ใส่ชื่อของคนที่ต้องการจะมาใช้เครื่องชั่งน้ำหนักตัวนี้เหมือนกับเรานะคะ ป้อนเข้าไปนะคะ ข้อมูลต่างๆ แล้วก็ให้เขามาชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วมันก็จะเก็บสถิติของคนคนนั้นเอาไว้ค่ะ ก็การใช้งานก็มีอยู่เท่านี้เองนะคะ ง่ายๆ ก็อย่างที่ตาลบอกไปนะคะว่า เวลาเราจะลดน้ำหนักนะคะ เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เครื่องตัวนี้นะคะ มันสามารถเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราลดน้ำหนักได้ถูกทางมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้นะคะ ตาลเอาลิงก์มาฝากแล้วนะคะ อยู่ที่ข้างล่างนะคะ ตาลซื้อมาในราคาที่แบบถูกมากๆเลยนะคะ ก็ลองกดเข้าไปดูนะคะ แล้วก็จะรู้เองนะคะว่าราคาเท่าไหร่นะคะ มันถูกจนน่าตกใจเลยทีเดียวนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้เจอกันคลิปหน้าแล้วเดี๋ยวตาลก็จะมีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็บ๊ายบาย